ลูกๆทุกคนเนี่ยถ้าใครได้ทำจริงก็จะเห็นผลจริงนะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้นำคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยไปใช้แล้วก็ได้ผลจริงๆมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป
เคยไหมที่เรารักใครแล้วไม่ได้พบกัน เคยไหมคิดถึงทุกวันรอวันได้พบเจอ ถึงจะนานแสนนานตะวันจะอยู่แห่งไหนจะไกลแสนไกล แต่ใจถึงกัน ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมดหัวใจ ก็รู้จะทำทุกทางทุกทางที่ทำได้ พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อเพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจ
สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว AEC ผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลก มาพบกันในรายการ คุณครูไม่ใหญ่ อินมายฮาร์ท กับ ดิฉันกฤทัยจิรกุลเมธาวัฒน์วันนี้เราได้ผู้มีบุญอีกท่านหนึ่งจะมาร่วมแชร์แบ่งปันประสบการณ์ ในการที่มาวัดครั้งแรกว่าท่านประทับใจอะไรที่ได้มาวัดในวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับ พี่เปเล่นะคะ พี่เปเล่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชาว AEC ทุกท่านนะครับ ก็ ชื่อเล่นชื่อเปเล่นะครับ ชื่อจริงก็ พงศักดิ์ธนรานะครับ ตอนนี้ ทำธุรกิจนะครับเปิดร้านนะครับทำฟันนะครับคือคลินิกทันตกรรมนะครับชื่อว่า 072 Easy Smile Dental Center นะครับอยู่ข้างหน้าวัดนี้เองนะครับ ความ ประทับใจนะครับวันแรกเลยที่เข้ามาที่วัดก็คือ มาเห็นนะครับ พิธี ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นการจัดบวช1ตำบล1ผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนั้นครับที่1ตำบล
ค่ะ
7,000 ตำบลหรือ
7บทครั้งแรกของโลกเลยใช่ไหมคะที่รุ่น 7,000 ตำบลค่ะ
ครั้งแรก ใช่ครับครั้งนั้น เข้ามาใช่รุ่น
อ๋อ
7,000 ตำบลใช่ไหม
รุ่น 7,000 ตำบลเลยค่ะ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
มาถึงก็รู้สึกว่าจะมา มานอนหลับด้วยนะครับช่วงนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่า พอตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามองไปที่เขาจัดผ้าไตร ไว้ผ้าไตร เรียงสวยมากเลยผ้าไตรที่ทาง คนที่เขาบวชเขาเตรียมทางวัดเตรียมไว้ครับเป็นแถวสวยยาวแล้วก็เอ๊ะสงสัยว่าเขาเตรียมไว้ทำไมเนี่ยเยอะแยะมากมายเพราะปกติเราก็จะเห็น
ค่ะ อืม
การบวชแค่
ค่ะ
คนสองคนเยอะสุดนี่ถ้าสามคนนี่เยอะสุดแล้วนะครับในชีวิตเนี่ยที่ตั้งแต่เป็นเด็กมาพอเห็นแล้วก็เลยโอ้โหทำไมบวชได้เยอะขนาดนี้ก็เลยรู้สึกประทับใจตอนนั้นเลยนะฮะตอนนั้นเลยรู้สึกประทับใจก็เลย
ไม่เท่า ค่ะอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ติดตามหรือว่าค้นหามาเรื่อยๆว่าทำไมคนมาอยู่เยอะๆทำไมอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
ทำไมไม่มีปัญหา อะไรแบบมากมายโอ้โหอยู่กันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เลยเข้ามาศึกษาดูนะครับมาเรียนรู้พอเรียนรู้ก็เลยอ๋อเข้าใจมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นก็เลยมาทุกวันนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ มาทุกวันนี้
นะใช่ใช่ใช่
ที่เข้าใจมากขึ้นคือความเป็นระบบระเบียบ
ใช่เลยนะครับที่เข้าใจมากขึ้นคือคนมาอยู่ด้วยกันนะครับมีระเบียบทุกคนต้องเริ่มจากตัวเองก่อนดูแลตัวเองรู้จักตัวเองแล้วก็มีกฎระเบียบส่วนกลางที่ทุกคนต้องเคารพตัวส่วนกลางทั้งนั้นก็จะไม่เกิดการกระทบกระทั่งกันนะครับเพราะว่าตัวทุกคนดูแลตัวเองดีพอดูแลตัวเองดีปั๊บก็ทำให้ส่วนรวมไม่เดือดร้อนอย่างนี้
ค่ะ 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 อืม
นะ
ค่ะสำคัญเลยนะคะ
มากๆเลยใช่
เราต้องดูแล ตัวเราเองก่อนถ้าเราดูแลจัดระเบียบของตัวเราเองได้เมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่าเราสามารถ ดูแลในหมู่คณะของเราได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่นั่นนะครับ
นะคะ ค่ะแล้วพี่เปเล่เข้าวัดมาเนี่ยคือประทับใจอะไรในบทคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่บ้างคะ
อ๋อ
เราสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง
ประทับใจ คำสอนก็ คือคำสอนของครูไม่ใหญ่นะครับ ที่ท่านสอนแล้วก็ประทับใจเลยคือในสิ่งที่ท่านให้เราอยู่กับตัวเองให้พิจารณาตัวเองเนี่ยครับพิจารณาตัวเองนี่หมายถึงว่า ให้เรา อยู่กับตัวเองมองตัวเองมองตัวเองในทุกโดยเฉพาะที่บอกว่า ทุกหนึ่งนาทีให้เราเนี่ย นึกถึง ให้นึกถึงดวงหรือแปลว่าท่านให้เรามีสตินะครับฝึกให้เรามีสติ
ค่ะ
ซึ่งในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ ในการทำงานของเราในแต่ละคนเนี่ยการงานอาชีพก็จะต่างกัน
ค่ะพี่
นะครับทุกคนมีอาชีพต่างกันนะครับจะมีการใช้ชีวิตต่างกันด้วย
ค่ะ
แต่ว่าในชีวิตที่ต่างกันเนี่ยนะครับการนำสิ่งที่ คุณครูแม่ใหญ่ท่านสอนเนี่ยนะครับ เอาไปใช้ได้ทุกคนเลยกับทุกคนเลยไม่ว่าอาชีพอะไรมันจะเป็นกลางนะฮะเป็นกลางซึ่งคุณครูแม่ใหญ่ก็จะแนะนำการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นการ หลับตาลืมตาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ให้มีสติทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตาซึ่งอาชีพไหนก็ต้องหลับตาแล้วก็ลืมตานะครับเพราะฉะนั้น
ใช่เลย
ทุกๆอาชีพใช้ได้หมดเลยมันเป็นกลางแล้วก็ใช้ได้ถ้าใช้ได้ก็ยิ่งดีและเกิดประโยชน์ด้วยนะครับนี่แหละครับสำคัญประทับใจมากๆเลย
ค่ะ ใช่ไหมคะ ต้องหลับตาแล้วก็ลืมตา
นะครับ
คือทุกคนในโลกใบนี้ ถ้าใครมีดวงตานั่นหมายถึงว่าทำสมาธิได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลยแล้วก็ทำได้ ตลอดเวลาด้วย
ตลอดเวลาด้วย
ที่บอกว่าทั้งหลับตาแล้วก็ลืมตาก็มีสองอย่างนะก็จะมีแค่หลับตาแล้วก็ลืมตาจะทำตอนไหนอ๋อตอนหลับตาแล้วก็ลืมตา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใช้ได้กับทุกคนด้วย
ให้ทำสองเวลา
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ใครไม่ทำนี่ สงสัยจะไม่มีดวงตา
ใช่ครับ
ต้องคนที่
นี่แหละ
ส่วนใหญ่ ก็ทำได้ทุกคนเนาะแบบ
ใช่ครับทุกอาชีพด้วย
ทุกอาชีพด้วย
ทุกอาชีพด้วยซึ่ง
ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาด้วย
ไม่มีข้อแม้เลยนะทำได้เพราะนั้น
อืมค่ะพี่
จะบอกว่าไม่มีเวลาก็ไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็มีเวลาเท่ากันนะครับทุกคนแต่อาชีพต่างกันเนี่ยก็จัดสรรเวลาให้ตัวเองก็แค่นั้นนะครับก็แค่นั้นแล้วทุกคนพอทำได้ก็จะมีความสุขนะครับไม่ใช่คืออยากให้ทุกคนลองดูลองทำดูนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะสุดยอดเลยค่ะพี่เปเล่ค่ะแล้วประทับใจอะไรแบบชอบบทคำสอน ของคุณครูไม่ใหญ่จุดไหนบ้างคะ
ชอบสุดๆเลยคือที่คุณครูไม่ใหญ่เนี่ยคือก่อนหน้านี้เราก่อนหน้าที่เราจะเข้าวัดเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่จะได้รู้จักวัดพระธรรมกายนี่ก็คือ การทำบุญเนี่ย ก็ยังเป็น สิ่งที่เรามองเป็นเรื่อง มองเป็นเรื่องที่ เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่จัดลำดับแล้วห่างๆจัดลำดับแล้วอยู่ท้ายๆ
ค่ะ
นะครับท้ายๆเอาไว้ก่อนทีหลังเอาไว้ก่อนทีหลังแต่อันอื่นจะมาก่อนอะไรแต่พอมาได้เข้าวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับได้เจอคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านบอกว่าให้ทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนานะครับนั่งสมาธินั่นเองคือพอเราได้มาทำตามที่ท่านบอกเนี่ยนะครับการทำทานคือการให้นะครับฝึกให้แล้วก็การรักษาศีลคือการทำให้เรามีสตินะครับฝึกให้เรามีสติให้เรา
ค่ะ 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 ใช่เลยค่ะ
เป็นคนที่เป็นปกตินะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือการที่เราได้ฝึกสมาธิเนี่ยสามอย่างนี้เมื่อมารวมกันแล้วพอได้ทำนะครับพอได้ทำแล้วมันเกิดรู้สึกว่า มันได้ทำสิ่งที่ดีอ่ะมันรู้สึกทำแล้วมันชื่นใจนะครับทำแล้วมันปลื้มพอทำแล้วพอทำเรื่อยๆมันจะคุ้น พอคุ้นชินแล้วมันก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ทำแล้วเนี่ยมันจะเหมือนมันขาดอะไรไปนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วก็เหมือนกับเราได้ล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันใช่ไหมคะต้องทำได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ แล้วใช่ครับลักษณะอย่างนั้นเลย ต้องทำแต่ไม่ได้ทำนี่คือไม่ได้บังคับตัวเองให้ทำนะ
ค่ะ
มันทำโดยที่เรารู้สึกว่าอ๋อทำแล้วมันมีความสุขอะครับแต่ไม่ใช่ว่าต้องฝืนหรือมันขืนอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทำแล้วมันรู้สึกว่าอ๋อ
อืม
มันมีความสุขอะครับมันก็เลยทำมาตั้งแต่แรกๆจนกระทั่งทุกวันนี้ ก็ยังทำอยู่ครับก็เลยรู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุขชอบอะครับช
สำคัญนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วต้องมีความสุขด้วย
อบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ ท้ายสุดนะคะอยากให้พี่เปเล่อยากฝากบอกอะไรถึงคุณครูไม่ใหญ่บ้างคะ
ครับ ครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็คือ ฝากไปถึงหลวงพ่อนะครับ คือคำสอนที่หลวงพ่อท่านสอนพวกเรานี่นะครับที่ท่านกลั่นออกมาจากใจของท่านนะครับแล้วก็ถ่ายทอดเป็นคำสอนเป็นตัวหนังสือเนี่ยครับมันนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆนะครับได้ผลจริงๆนะครับแล้วก็ ลูกๆทุกคนเนี่ยถ้าใครได้ทำจริงก็จะเห็นผลจริงนะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้นำคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยไปใช้แล้วก็ได้ผลจริงๆมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปนะครับทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแล้วก็ชีวิตเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับก็เลยยิ่งทำให้เราเนี่ยรักนะครับรักแล้วก็เคารพหลวงพ่อเป็นอย่างมากๆนะครับก็ขอน้อมถวายบุญกุศลนะครับที่ลูกได้ทำมาทั้งหมดเลยนะครับน้อมถวายนะครับแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับขอให้หลวงพ่อนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับหายเจ็บหายป่วยหายไข้นะครับแล้วก็ลูกก็ขอสัญญาว่านะครับจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่
ค่ะ สาธุ
หนึ่งกระบอกเสียงในการที่จะบอกต่อกับชาวโลกนะครับให้ได้รู้ว่าวิชาธรรมกายนะครับเป็นของจริงนะครับเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับด้วยตัวของเราเองขอบคุณครับ
ค่ะ สาธุ
สาธุ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่เปเล่นะคะพี่พงศักดิ์ผันนรานะคะที่ได้มาร่วมแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าวัดจบจนทุกวันนี้นะคะค่ะขอขอบคุณพี่เปเล่อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครั บ
รักใครแล้วไม่ได้พบกัน เคยไหมคิดถึงทุกวันรอวันได้พบเจอ ถึงจะนานแสนนานตะวันจะอยู่แห่งไหนจะไกลแสนไกล แต่ใจถึงกัน ก็รู้พวกเราทุกคนรักพ่อหมดหัวใจ ก็รู้จะทำทุกทางทุกทางที่ทำได้ พ่อบอกอยู่เสมอ ให้เราอดทนกันไว้ทำดีทุกอย่าง อย่าหวั่นไหว แม้ว่าไม่ได้เห็นได้พบพ่อเพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตามทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจ